สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็ก LAK นะ วันนี้นะครับผมเนี่ยก็ได้ขึ้นมาบนห้างนะทุกคน ซึ่งตรงนี้ก็ผมกับเพื่อนแดงเนี่ยเคยมาทำห้างกันนะ ก็ถ้าใครจำได้นะทุกคน ก็เพื่อนเสือเนี่ยได้ไปตั้งแคมป์ตรงนั้นนะ แล้วก็เจอรูปปั้นฤาษีนะทุกคน เป็นของใครเราก็ไม่แน่ใจนะ ก็วันนี้นะผมเนี่ยก็จะไปดูนะว่าอยู่ตรงไหนนะ ก็น่าจะเป็นตรงที่ผมเนี่ยเคยเป็นเล่นน้ำแล้วก็มีโจรเนี่ยมาขโมยกระเป๋าผมนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปดูฤาษีองค์นั้นกัน แต่มันเป็นรูปปั้นนะทุกคน โอเคครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะ ไปกันเลยครับ วันนี้ผมก็มาคนเดียวนะทุกคนไม่ได้พาน้องต้นกล้ามาด้วย เพราะว่ามันเดินขึ้นเขาไกลนะทุกคนไปกันเลยครับ ทุกคนดูครับ ตรงนี้นะ ที่ผมเนี่ยเคยมาเล่นน้ำแล้วก็มาแคมป์อยู่ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็โดนโจรเนี่ยขโมยของหมดกระเป๋าเลยนะ ตรงนี้นะถ้าใครจำได้ แต่ถ้าหากใครยังไม่ได้ไปดูคลิปเนี่ยย้อนกลับไปดูได้ทุกคน มันจะเป็นปกที่ผมเนี่ยยืนกางแขนเล่นน้ำตกอยู่นะนี่นะก็ไม่ได้มานานมากทุกคนดูครับ น้ำเนี่ยแห้งไปหมดแล้วนะ ตอนนั้นเนี่ยน้ำแรงมาก แล้วใบไม้เนี่ยเป็นสีน้ำตาลหมดเลยครับทุกคน เหมือน เอฟ ซี บอกว่ามันจะผลิดอกอ่อนขึ้นมาใหม่นะ มันก็เลยร่วงหมดนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปตรงที่เพื่อนเสือเนี่ยเจอรูปปั้นฤาษีกัน ก็มีรอยสัตว์ป่าเต็มไปหมดเลยนะตอนที่ผมขึ้นมาเนี่ย เหมือนว่ามันเคยมีโป่งนะทุกคน บริเวณนี้นะ โป่งเนี่ยมันก็จะเป็นดินเค็มนั่นแหละทุกคน ซึ่งสัตว์เนี่ยมันกินเนี่ยร่างกายมันจะแข็งแรงมาก โอ้แล้วมีต้นมะกอกด้วยนะทุกคน ซึ่งต้นมะกอกเนี่ย เวลาลูกมันร่วงเนี่ยกลิ่นมันจะแรงมากเลยนะ แล้วก็สัตว์เนี่ยชอบมากินนะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะหาหยิบให้ทุกคนดูสักลูกนะ เนี่ยทุกคน นี่ครับ แล้วก็มีรอย สัตว์เนี่ยมากินนะทุกคน น่าจะเป็นพวกหมูป่าพวกเก้งเนี่ยแหละครับ ต้นมะกอกใหญ่มาก มีหลายต้นด้วยนะทุกคน เหมือนนี่จะอีกต้นหนึ่งนะ อีกต้นหนึ่งครับทุกคนดู เป็นลูกๆเลยนะ นี่ ไม่ใช่ใบไม้นี่ ซึ่งเพื่อนเสือเนี่ยแคมป์อยู่ตรงไหนเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะ เสือบอกว่าบริเวณที่เราเนี่ย ทำห้างกันนะทุกคน เนี่ยจะขึ้นไปดูห้างก่อน นี่นะ ผมเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาที่นี่นานมาก นี่รอยที่เราเนี่ยก่อไฟกันนะทุกคน และมีรองเท้าด้วยนะ เหมือนว่า จะมีคนมาอยู่แทนพวกผมนะทุกคนเนี่ย มีร่องรอยก่อกองไฟตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็มีห้าง ของที่เราเนี่ยได้ทำกันไว้ โหทำกันเนี่ยไม่ได้ขึ้นมากันเลยทุกคน ครับ ตรงนี้ก็ยังมีน้ำอยู่นะ แต่น้ำเนี่ยก็แห้งไปเยอะมากแล้ว เพื่อนเสือในแคมป์แถวๆนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะทุกคน ป่านี่เงียบมาก น่าจะไม่ใช่บริเวณนี้นะ หรือว่าจะเป็นตรงข้างล่างที่เป็นหน้าผาที่ผมเนี่ยเคยเป็นเล่นน้ำนะทุกคน ห้างเนี่ยเหมือนจะพังเลยนะทุกคนดูดิ หรือว่าจะมีคนเนี่ย มาอยู่นะ ตอนที่เราเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาดูแลกัน โหเก่ามากเลย ไปทุกคน ลงไปตรงข้างล่างหน้าผานู่นนะ ผมว่าน่าจะตรงนั้นนะ เสียงนกร้องนี่ดังมาก เฮ้ยทุกคน ทุกคนทุกคนทุกคน ใครนั่งสมาธิอยู่ตรงนั้น ทุกคนไม่รู้ว่าใครนะ ทุกคนไม่รู้ว่าใครนั่งตรงนั้นนะ ใคร อุ้ย โอ้โหลื่นนะทุกคน โอ้ เฮ้ยเขายืนแล้ว เขายืนแล้วทุกคน เขาทำอะไรวะ หรือเขาจะเข้ามาทำร้ายผม ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ผมยาวเลยนะทุกคนนู่นนะ เหมือนผมใช่ผมหรือเปล่า เฮ้ย เขาเดินเข้าไปข้างในนู้นแล้วทุกคน ทุกคนครับ เหมือนเมื่อกี้เนี่ยเขาเนี่ย จะเดินหายเข้าไปทางนั้นนะ หรือว่ามันจะเป็นถ้ำอะตรงนั้นอะ แล้วก็ เขาเนี่ยเอาอะไรไว้วางไว้ผมผมก็ไม่รู้นะ ผมเนี่ยตกใจมาก เฮ้ย ทุกคนทุกคน รูปปั้นนี้หรือเปล่านะที่เขาให้ผมเนี่ย ดูครับทุกคน เหมือนจะเป็น ชายแก่นะทุกคนเนี่ย เฮ้ย เหมือนเขาจะวางไว้ให้ผมนะทุกคนเนี่ย เหมือนเพื่อนเสือเนี่ยจะไม่เจอนะ ทุกคนว่า เดี๋ยวผมเนี่ยเข้าไปดูข้างในดีกว่าทุกคน เขาเนี่ยหายไปได้ไงนะ เหมือนเมื่อกี้ผมจะเจอเขาเดินเข้ามาทางนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีใครแล้วทุกคน เฮ้ย หายไปไหนวะ เข้าไปทางอื่นเนี่ยไม่มีทางเลยนะทุกคนดูดิ ตันหมดเลยนะ เหมือนว่าข้างบนเนี่ยมันจะมีรูขึ้นไปหรือเปล่า โอ้โห ขนาดผมขึ้นเนี่ยยังลำบากเลยนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย หายไปไหนวะ ทุกคนดู เขาจะไปทางเนี้ยมันก็ไม่ได้นะ แล้วเมื่อกี้ผมเนี่ยจับตามองตลอดเลยนะทุกคนเขาเดินเข้ามาทางเนี้ยเหรอครับ หายไป หายไปได้ไงอะ ผมเนี่ยหามองทั่วๆละ เดี๋ยวจะลองขึ้นไปดูด้านบน หรือข้างในจะเป็นถ้ำมาทุกคนนั่นนะ แต่เมื่อกี้ผมมองเข้าไปเนี่ยมันก็ตันหมดเลยนะ แล้วก็รกมาก เดี๋ยวทุกคน ข้างในใช่ถ้ำหรือเปล่า ช่วยกันดูหน่อยนะ หายแบบงงๆเลยนะทุกคน ตอนนี้ ผมเนี่ยงงมาก แรกๆผมเนี่ยจะขึ้นมา เอารูปปั้นเฉยๆทุกคน แต่เขาเนี่ย มีคนเนี่ยมายื้อรูปปั้นให้ผมเองเลยนะเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าของรูปปั้นหรือเปล่า หรือเป็นใครนะทุกคน แล้วตรงนี้เหมือนจะมีรอยเกาะไฟนะทุกคน นี่ เป็นของที่เสือเนี่ยมาตั้งแคมป์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เฮ้ย ตรงนี้นะครับผมเนี่ยเคยมาเล่นน้ำอยู่ครั้งหนึ่งนะทุกคนตอนที่น้ำเนี่ยไหลแรงๆเลยนะ แต่ตอนที่ผมมาเนี่ยผมไม่เจอเลยนะทุกคน เดี๋ยวไปดูรูปปั้นดีกว่า เหมือนว่าเขาจะวางรูปปั้นไว้ผมนะ ทุกคนดู เนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะไหว้ก่อนนะครับทุกคน แล้วก็หยิบไปเลยนะ หรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้ก็บอกผมมานะทุกคน เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนคิดนะ นี่ทุกคน เป็นทองไหมอะเหมือนเป็นทองเลยอะทุกคน ดูดิ ตอนเนี้ยผมงงมากเลยนะเหมือนเขาว่าเขาจะหยิบมาจากต้นไทรต้นนี้นะ นี่ นี่ก็จะเป็นต้นไทรนะทุกคน ผมเนี่ยยังไม่กล้าจับเลยนะตอนนี้ เนี่ย เหมือนว่าเขาจะหยิบมาจากต้นไทรต้นนี้แหละครับ นี่รากเต็มไปหมดเลยฮะ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีต้นมะกอกอยู่ใกล้ๆด้วยต้นหนึ่ง แล้วก็นี่เป็นลูกอะไรผมก็ไม่แน่ใจโดน นี่ครับ ลูกอะไรไม่รู้นะ นี่ทุกคน น่าจะเป็นจากต้นนี้นะ นี่ เพราะว่าผมเนี่ยเคยเจออยู่ครั้งหนึ่งนะต้นนี้ เนี่ยผลมัน เขาน่าจะทำแกงกินได้นะ ชื่ออะไรผมก็ไม่รู้เลยนะทุกคนใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ แต่ตอนเนี้ยผมงงมากฤาษีตอนนั้นเนี่ยหายไปไหนนะทุกคนผมว่าน่าจะเป็นฤาษีนะ เพราะว่าเขาใช้ใส่ชุดแบบฤาษีนะ หายไปเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะหยิบรูปปั้นองค์นี้ไปนะ เหมือนว่าตอนที่เพื่อนเสือมาเนี่ยเขามาเจอเฉยๆทุกคนเขาไม่ได้ เสือเนี่ยมาเจอแค่รูปปั้นนะเสือบอกผม แต่ไม่เจอคนนี้นะผมมาเนี่ยผมยังตกใจเลย ยังงงเลยว่าใครนะทุกคน นี่นะ เหมือนว่าเขาจะให้ผมนะทุกคนเหมือนแบบเมื่อกี้อ่ะเขายกมาจาก ต้นไทรต้นเนี้ยเขายื่นมาให้ผมนะ นี่ทุกคน โอเคทุกคนผมไม่อยากจะไหว้ก่อนนะ เหมือนผมเนี่ยจะได้ยินเสียงอะไรไม่รู้จากด้านบนนู่นนะ เป็นเสียงหมีนะทุกคน เสียงเหมือนหมีเลยนะ เหมือนว่าหมีเนี่ยจะลงมาหากินน้ำนะทุกคน ไป เดี๋ยวผมเนี่ย เดินทางกลับดีกว่า แล้ววันหลังเนี่ยผมจะขึ้นมาดูอีกรอบหนึ่งนะทุกคน ผมก็จะเอารูปปั้นเนี่ย กลับลงไปด้วยนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัว เดินลงไป ข้างล่างก่อนนะ โอเคทุกคนผมเนี่ยก็ได้เดินทางกลับมาถึงรถแล้วนะ ก็ ฤาษีรูปปั้นนั่นน่ะผมเนี่ยก็ได้เอากลับมาด้วยนะทุกคนแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอามา ทำอะไรต่อนะ โอเคครับถ้า เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้ก็แนะนำทักผมมานะทุกคน โอเคครับผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะ